อย่างที่บอกไว้นะคะว่าใน
ค่ะ
14 จังหวัดภาคใต้ของเราโซนภาคใต้จะเข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ
วันนี้พยากรณ์อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามพยากรณ์อากาศวันนี้กันซึ่งแน่นอนค่ะภาคใต้ก็ยังมีฝนตกกันอยู่บ้างนะคะในส่วนของภาคใต้ค่ะยังคงมีฝนฟ้าคะนองกว่าร้อยละ40ของพื้นที่และก็ยังมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมง ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ในส่วนของพายุโซนร้อนนันแกค่ะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ค่ะ และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว โดยพายุนี้นะคะจะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ
ค่ะสำหรับภาคใต้ตอนบนนะคะก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะในส่วนของภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ 40% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยภาคใต้ฝั่งอันดามันอย่างจังหวัด ตรังและก็สตูลนะคะก็จะมีฝนตกนะคะและในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็จะมีจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะระมัดระวังค่ะจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมอาจทำให้น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะขณะที่สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดยะลาเองค่ะก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งแม่น้ำปัตตานีคลองยะหาและแม่น้ำสายบุรีระดับน้ำในเขื่อนบางลางมีปริมาณน้ำ 608.66 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 46.80% ของพื้นที่เพียงพอในการรองรับน้ำในช่วงฤดูฝนนี้ได้อีกถึง 53.2% ค่ะคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดค่ะจากหน่วยงานภาครัฐนะคะและในทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยภาคใต้ NBT South หรือตรวจสอบสภาพอากาศค่ะได้ที่สายด่วน 1182 เว็บไซต์ tmd.go.th ค่ะหรืออาจจะแจ้งเหตุจาก สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโทรศัพท์หมายเลข 1784 หรือแอดไลน์ @1784ddpm ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ